สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีบ่ายๆวันศุกร์นะครับผม นะฮะเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้อุ่นนาฝากข้างกันเลยทีเดียว นะครับวันนี้นาวาร่ามาหล่ออีกแล้วนะฮะวันนี้ขอยืมสถานที่ริมถนนนิดนึงนะครับผมเพราะว่า บนร้านมีเรนเจอร์1คันนะครับแล้วก็เดี๋ยวป้ายแดงลำนี้รออีก1ลำนะครับแล้วก็ลำนู้นด้านหลังอีก1ลำ นะครับ โอเควันนี้เรามาดูนาวาร่ากันก่อนนะฮะนาวาร่าจัดในส่วนของ TE37 นะครับ TE37 งานยีราฟแคระนะครับ255 55นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะลงแตะพื้นเรียบร้อยนะครับก็จะล้นประมาณนี้นะครับกำลังหล่อๆกำลังหล่อๆเลยเพราะว่าเป็นรถตัวเตี้ยนะซุ้มล้อก็จะเล็กๆหน่อย นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับวันนี้คุณลูกค้า มาจากสายไหมนะครับคุณพี่ โอนสตังค์มาจองกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งลำนะฮะอีกหนึ่งลำป้ายแดง นะครับเพิ่งออกจากศูนย์มาเลยนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมลำนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนลำนู้นเหลือใส่ท่อ นะครับลำนั้นเหลือใส่ท่อ กับอุด EGR แป๊บหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นยีราฟตัวสูงนะครับยีราฟตัวสูงอันนี้มันลบจริงๆเลยมัน นะฮะเสร็จเรียบร้อยครับ ยีราฟตัวสูงกับ25 60 18นะครับ25 60 18สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้4ลำเลยที่จอดรอกันอยู่วันนี้นะครับ4ลำเลย วันนี้แน่นๆกันไปเลยนะฮะก็ พี่ๆนะท่านไหนนะครับมีนาวาร่านะฮะอยากได้เป็นแนวทางนะครับแบบนี้เลยนะครับยีราฟแคะนะครับกับยาง25 55 18นะครับล้นประมาณนี้นะครับ รอๆแบบนี้เลย ล้อก็มีนะฮะนาวาร่ารอๆใครสนใจอยากจะใส่ ล้อของนาวาร่านะครับเรียนเชิญวันนี้ผมอยู่ริมถนนเลยนะฮะใครดูรถให้ผมด้วยด้านหลัง นะครับเสร็จเรียบร้อย ลำนู้นคุณลูกค้า มาจากกม.8นะ ไม่แน่ใจผมจำสับสนนะฮะนี่ก็รอๆเหมือนกันนะป้ายแดงเหมือนกันแวบๆเลยนะฮะ ลำนี้กับ2ยาง25 50 18นะครับ ขอบคุณคุณรัชพลครับวันนี้4ลำ มารอกันแน่นๆนะฮะรอกันแน่นๆแบบนี้เลย นี่ลำนี้ ออกมารอๆนี่จัดฝาคาร์บอนไปเลยนะครับนี่กับสเต็ป ยีราฟแคระหยอดแดงนะครับ นะฮะที่37หยอดแดงแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยว เสร็จแล้ว3ลำนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว3ลำนะฮะก็เดี๋ยวเหลือ ลำนู้นหอมๆเลยนะ 1.9 นะฮะอ่ะมาดู คันนี้ก่อน นะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับก็ยางกับยาง265 60 18นะครับ ยางหนาๆใช้สบายๆแบบนี้เลยฮะ วันนี้คลิปก็เดินกันยาวๆหน่อย นะครับ <laughs> สวัสดีแขกผู้มีเกียรติสวัสดีกันเองแล้วนะ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมาคมคนหล่อนะฮะสมาคมรถสวยแห่งประเทศไทย <laughs> นะฮะ โอเคเดี๋ยวช่าง เช็คความพร้อมนะเช็คความถูกต้องก่อน นะครับเสร็จเรียบร้อย โอเค นะฮะก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่สวัสดีกันในไลฟ์สดของผมนะครับ นะฮะขอบคุณ ดีใจมากๆเลยนะฮะวันนี้ โอเครอลำนี้ วันนี้ผมไม่รู้จะไลฟ์สดลำไหนเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าดูรวมๆกันก็แล้วกันนะครับนะฮะ ก็ถือว่าเป็นคลิปใหญ่คลิปเดียวไปเลยนะครับคันนี้นาวาร่านะครับนาวาร่า เนี่ยนาวาร่าสายเตี้ยๆขอบคุณครับพี่ลางขอบคุณนะฝากแชร์ฝากไลค์ให้ผมด้วย นะครับอ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อย นะครับยังไงก็ฝากติดตามลำนี้ล้นไหม ล้นไหมล้นไหมล้นไหมประมาณนี้ครับรถตัวสูงมีซุ้มล้อเข้าด่านสบาย ฮะ ลูกบล็อกลูกบล็อกลูกบล็อกอยู่ใน วางอยู่ปะ แป๊บนะเดี๋ยวพี่หาให้ โอเคเนี่ยเอาลูกบล็อกเบอร์17ในน้องขอกระดาษ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับผม วันนี้ ลำนี้มาจากกม8นะครับกม8รอเสร็จเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเรามาแจปอนกันก่อน ปอนน็อตกัน นะครับนะ แจมแจมแจม อ่ะมาดูนาวาร่ากันหน่อย นาวาร่า นะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากพี่ๆนะๆทุกท่านนะครับ นี่นาวาร่าแบบนี้เลยนะฮะนี่ นะครับคือ diameter ของ ระยะห่าง ระยะห่างระหว่างรูน็อตเนี่ย มันก็จะ แคบๆหน่อยไม่เหมือน ล้อรุ่นอื่นนะครับไม่เหมือนล้อของรถรุ่นอื่นนะครับก็จะเป็นล้อเฉพาะของเขา นะครับ แบบนี้เลยคุณพี่ลูกค้าเพิ่งรับรถมาเลยหอมๆแบบนี้เลยนะฮะ ของแถมก็มีให้ครบเช่นเคยนะครับผมก็น็อตล้อปลอกกันสั่นฝาครอบเบรกนะครับแน่ ผมอยากจะออกไปนอกถนนจริงๆแต่กลัว อ่ะมาได้นะฮะ แบบนี้เลยรอๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้รถว่างอยู่นะฮะ ดูหลังให้ดีๆแต่รถจะเฉี่ยวเอาไปกินซะนะครับ นี่แบบนี้เลยรอๆแบบนี้เลยนะฮะ นาวาร่าฮะพี่ๆนะท่านไหนกำลังหาแนวทางนะครับเรียนเชิญได้ที่ Jack Automax นะครับผมที่ Jack Automax เลยแบบนี้เลย นะครับแล้วก็อ่ะลำนู้นป้ายแดงมาจาก พระนครศรีอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยาใกล้ๆไม่ไกลกันมากนะครับใกล้ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วเตรียมรอนะครับเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับใครที่เดินทางอยู่ก็ขอให้ใช้ ความระมัดระวังนะฮะใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวไงเราได้ถึงบ้านไปฉลองจะมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะครับใช้ถนนก็แบ่งกันนะครับโอเคไปแล้วเดี๋ยวจบไลฟ์สดก่อนที่นี่ก่อนละกันสวัสดีครับ